สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องนะครับซึ่งเขียนโดยประกาศหอมคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับ ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิด วันนี้ตรงกับฉบับวันพฤหัสบดีที่หกเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ให้ชื่อว่าปิดสวิตช์ชินวัตร เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นประกาศหอมบอกว่าอย่างนี้ครับ ตกลงสับสวิตช์ไปแล้วนะครับเรียบร้อยทั้งตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตเลิกส่งน้ำมันไปยังประเทศเมียนมา เรียกว่าเป็นการปิดสวิตช์ของแท้นะครับไม่ใช่วาทกรรม แต่ว่าจะยุติกิจกรรมของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้จริงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเอาไว้รอดูกันนะครับ จุดที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตัดไฟจะมีอยู่ทั้งหมดห้าจุดดังนี้นะครับจุดแรกคือจุดซื้อขายบริเวณบ้านพระเจดีย์สามองค์ กับเมืองพญาตองซูรัฐมอญ จุดที่สองเนี่ยเป็นจุดซื้อขายไฟ ที่บริเวณสะพานมิตรภาพระหว่างไทยกับพม่าที่เมืองท่าขี้เหล็กกับรัฐฉาน จุดที่สามเนี่ยก็เป็นจุดซื้อขายไฟฟ้าบริเวณบ้านเหมืองแดงกับเมืองท่าขี้เหล็กรัฐฉาน จุดที่สี่ก็เป็นจุดซื้อขายไฟฟ้าบริเวณสะพานมิตรภาพไทยกับพม่าแห่งที่สองกับเมืองเมียวดี แล้วก็จุดที่ห้าจุดซื้อขายไฟฟ้าบริเวณบ้านห้วยม่วงกับเมืองเมียวดี ก็เรียบร้อยครับเรียบร้อย ต้องใช้คำว่าเรียบร้อยครับคือดับทั้งเมืองเลยนะครับ บรรยากาศแถวท่าขี้เหล็กแถวเชียงตุงแถวรัชฉานเนี่ยกลายเป็นว่าชาวเมียนมาชาวไทยใหญ่รัชฉานแห่กันไปเติมน้ำมันจนหมดปั๊มเลยนะครับแถมราคายังแพงลิ่วเลย สรุปว่าชาวบ้านธรรมดาเนี่ยเดือดร้อนก่อนใครเพื่อนส่วนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เห็นข่าวก็ซุบซิบกันในโซเชียลนะครับบอกว่ามีการตุนน้ำมันกันเอาไว้พอสมควรแล้วนะครับส่วนไฟฟ้าก็จะเอาจากลาวสำหรับอินเทอร์เน็ตเป็นของเมียนมาเองพอกล้อมแกล้มไปได้ ไม่ถึงกับทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยต้องหยุดให้บริการทันทีทันใดไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ถ้าเป็นระยะสั้นเนี่ยพอไหว แต่ถ้าเป็นระยะยาวเนี่ยคงจะต้องย้ายฐานการหลอกหลอนไปยังประเทศอื่นนะครับอย่างเช่นลาวหรือไม่ก็กัมพูชา แต่ทีนี้ มันก็มีคำถามตามมาครับว่าแล้วเราจะตัดไฟตัดเน็ตเลิกส่งน้ำมันให้กับเมียนมานานเท่าไหร่ครับ คือเท่าที่ฟังอนุทินชาญวีรกูลมือสับสวิต เบื้องต้นเนี่ยอนุทินบอกว่าอย่างนี้ครับ วันนี้รัฐบาลสั่งให้หยุดเพราะว่าเมียนมานำกระแสไฟฟ้าไปใช้แล้วทำให้เกิดความเดือดร้อนกับประเทศไทยด้วย เขาจึงต้องไปแก้ไขและต้องมีการเจรจาใหม่ กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยแจ้งว่าจะเป็นผู้ไปประสานงานกับรัฐบาลเมียนมาเกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการตัดกระแสไฟฟ้า การดำเนินการในครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นการดำเนินการตามสัญญาข้อที่สิบสี่ซึ่งกำหนดว่าหากจ่ายไฟฟ้าไปแล้วเกิดผลกระทบต่อความมั่นคงทางพลังงาน และความมั่นคงของชาติไทยก็สามารถที่จะงดจ่ายไฟได้เช่นเดียวกัน เนี่ยครับอนุทินชาญวีรกูลพูดเอาไว้อย่างนี้ก็ชัดเจนนะครับ เลิกส่งไฟเข้าเมียนมาจนกว่าจะมีการเจรจาขอซื้อกระแสไฟฟ้าใหม่ ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลเมียนมาแล้วล่ะครับว่าจะเอาอย่างไง หากเจรจากันใหม่ก็ต้องชัดเจนนะครับว่าไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตและก็น้ำมันเนี่ยจะไม่ถูกนำไปใช้ในกิจการของแก๊ง call center ก็น่ากังวลแทนเหมือนกันนะครับ เมียนมาซึ่งการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยยังด้อยกว่าไทยอยู่เยอะเหลือเกินแล้วจะควบคุมได้หรือเปล่า นึกภาพนะครับนึกภาพฝั่งไทยเองเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่รัฐเห็นแก่เงินการบังคับใช้กฎหมายหย่อนยานแต่กุลีกุจออำนวยความสะดวกให้กับแก๊ง call center ในฝั่งเมียนมา คูณสองคูณสามเข้าไปสิครับผลลัพธ์ที่ได้คือเจ้าหน้าที่รัฐฝั่งเมียนมานี่แหละครับผลของการมีรัฐบาลห่วยและประชาชนต้องรับกรรมแทน รัฐบาลก็ตาม เจ้าหน้าที่รัฐก็ตามประเทศเพื่อนบ้านหลับตาข้างเดียวมาโดยตลอดแก๊ง call center ส่วนใหญ่ก็มีสำนักงานอยู่ในบ่อนคาสิโนนั่นแหละครับ จะเป็น Entertainment Complex ตามแบบฉบับเมียนมาลาวหรือกัมพูชาจีนเทาเนี่ยพรึบไปหมดนะครับตั้งแต่เถ้าแก่ยันเสี่ยวเออร์ เห็นรัฐบาลไทยขันแข็งจะเป็นเจ้ามือคาสิโน แล้วก็พนันออนไลน์แล้วเนี่ยทำให้อดคิดไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าบรรดาจีนเทาก็ตามธุรกิจสีเทาก็ตามคนเหล่านี้จะเข้ามาในประเทศไทยได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าแล้วไทยก็จะกลายเป็นฮับของการฟอกเงินสีเทาหรือไม่ รัฐบาลไทยอ้างว่าใช้ Entertainment Complex ของสิงคโปร์เป็นโมเดลในการเปิดดำเนินการ ขณะที่สิงคโปร์เนี่ยกลับเจอปัญหาจากการเปิดคาสิโนจนต้องออกมาตรการมาแก้ปัญหาอยู่เป็นระยะระยะนะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่ามีปัญหายังไงล่ะครับ ผลการสำรวจของสิงคโปร์เนี่ยสะท้อนว่าประชาชนที่มีรายได้ต่ำ จะทุ่มเงินไปกับการพนันมากขึ้น วางเดิมพันก้อนใหญ่ขึ้นนักพนันหน้าเดิมเล่นพนันบ่อยขึ้นและมีคนขอคำปรึกษาเกี่ยวเนื่องกับปัญหาการพนันมากขึ้น ทำให้รัฐบาลสิงคโปร์เนี่ยต้องเดินหน้าแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยการห้ามผู้ล้มละลายหรือผู้ที่พึ่งพาความช่วยเหลือจากรัฐเข้าคาสิโนอย่างเด็ดขาด แล้วก็มีการเพิ่มโทษทางวินัยกับผู้ดำเนินงานคาสิโนที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายด้วย รวมถึงจำกัดสินเชื่อสำหรับนักพนันและกำลังพิจารณามาตรการอื่นๆเพิ่มเติมจากกฎที่เคยห้ามคาสิโนโฆษณาจะพุ่งเป้าไปที่คนท้องถิ่น และจะจำกัดหน้าม้าที่หานักพนันกระเป๋าหนักเข้าคาสิโน เนี่ยครับขนาดสิงคโปร์เนี่ยมีกฎหมายคาสิโนที่มีความเข้มงวดมากที่สุดในโลกนะครับ ให้อำนาจรัฐบาลตรวจสอบประวัติของผู้ประกอบการและพนักงานทุกคนว่าเคยเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมหรือการฟอกเงินใดๆมาก่อนหรือไม่ เข้มงวดขนาดนี้นะครับยังไม่วายที่จะเกิดปัญหาตามมาให้แก้ไขกัน แล้วคาสิโนของไทยนะครับจะออกมาในสภาพไหน ประเทศไทยเรามีปัญหาการบังคับใช้กฎหมายในขั้นรุนแรงนะครับ แล้วก็เป็นบ่อเกิดของการคอร์รัปชันแทบจะทุกหย่อมหญ้าเลย ดูได้จากดัชนีคอร์รัปชันของประเทศไทยแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยเป็นยังไงครับ รั้งอยู่ทางปลายแถวเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นการเอาธุรกิจการพนันขึ้นมาไว้บนดินแล้วหวังว่าจะโกยเงินเข้ารัฐเป็นกอบเป็นกำในขณะที่วงจรการพนันเนี่ยคือบ่อเกิดของปัญหาสังคมและเศรษฐกิจ ผลลัพธ์ดีที่สุดคือถ้าหากมีคาสิโนก็แค่เสมอตัวเท่านั้นแหละครับเพราะแม้จะได้เม็ดเงินก้อนโตก็จริงแต่รัฐก็ต้องใช้งบประมาณในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจสังคมในสัดส่วนที่ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นัก ครับวันนี้เนี่ยปิดสวิตช์นะครับไม่ส่งไฟฟ้าให้กับเมียนมาแล้วก็จริง วันหน้าอาจจะต้องปิดสวิตช์รัฐบาลชินวัตรนะครับถ้าหากว่ารัฐบาลเนี่ยยังคงดึงดันที่จะใช้นโยบายฟอกธุรกิจสีเทาเพื่อเอามาสร้างรายได้ให้กับประเทศไม่แน่นะครับสักวันหนึ่ง